เบื้องต้นฉีดยาฆ่าเชื้อทั้งภายในและภายนอกในรถรอบรถ ด้านบนฌาปนสถาน ได้ฉีดไว้แล้วเป็นเรียบร้อย นะครับแล้วก็ฉันจะนำไปเฉพาะ นะเฉพาะ นะโลงด้านบน นะด้านล่างก็ขึ้นรถไปตามปกติ ทั้งนี้ท่านทั้งหลายก็ได้แต่มอง ใจเป็นอย่างยิ่ง ทุกคนเมื่อได้ประสบ กับเหตุการณ์อย่างนี้สาย และลูกชายลูกหญิง ทั้งสอง ได้แต่กราบขอบพระคุณการ ในการบำเพ็ญกุศลตามลำดับตามขั้นตอน
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาชุมเพลิงครับผม
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชัน
ปฏิปันนโกภเรติโตอะระหังอะระหันตายปฏิปันโน ปุคโร อุปราปติส
ท่านผอ.เสน่ห์เสงสายถือว่า ท่านก็มีบุญมีกุศลว่า ตอนที่ท่านเสียชีวิตแล้วก็ยังมี ญาติพี่น้อง คนที่รักเคารพศรัทธาท่าน มาร่วมในพิธีนั้นเป็นจำนวนมาก ตั้งแต่อาตมาภาพ เป็นประธานในการทำพิธี
สั่งการเองทุกอย่างแบบฉบับมาตำรับของหลวงพี่น้ำฝนทุกอย่าง นะ ตู้กองทุนสวดเผาฟรีสามารถทำบุญได้ นะทุกบาททุกสตางค์